ท่านผู้ชมครับ ช่วงบ่ายวันนี้ครับ นี่คือร่องรอยของ พายุฤดูร้อนก็ว่าได้นะครับ มาวูบหนึ่งครับ ตรงนี้ครับมากระทบที่นี่เลย ต้นขนุน ครับ แล้วก็กิ่งขนุนที่เต็มไปด้วยลูก หักครับ
ทับหลังคาเลย
ทับหลังคาลงไป ก็อย่างที่เห็นนี่นะครับ เดี๋ยวคงต้องมา มาจัดการกัน ภายหลังครับ คงต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วเพราะว่าตอนนี้เริ่มเย็นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อีกมุมหนึ่งของ สวนเรานะครับ ท่านผู้ชมครับ ภาพที่เห็นช่องข้างหน้า ในจอนี้นะครับ ก็คือว่าเป็นช่อง ที่ทางที่ลมมาในวันนี้ครับ ก็มาเข้ามาที่นี่ฮะ จะเห็นต้นกิ่งไม้ หักลู่ไป มาสู้หนึ่งเลยครับ มาสู้แรงๆเลย ลักษณะที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ย สามปีแล้วครับมากันหนึ่งก็ไปโน่นเลย ไปถึงต้นขนุนที่ถ่ายภาพไว้ เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอ้ ตอนนี้เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ท้องฟ้ากลับปกติ เหมือนเดิม นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูด้าน มุมโน้นดีว่าจะมี อะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือไม่นะครับ ครับท่านผู้ชม ลมผ่านมาในช่องนี้ แต่ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เห็นแต่ต้นไม้ลู่ลงมา โอ้ นี่ครับที่หญ้าที่ได้ไว้ เมื่อตอนนั้นเพื่อที่จะ ให้ต้นดอกไม้เหล่านี้ขึ้นงอกงาม ได้รับน้ำ ชุ่มมา ดูสดชื่นขึ้นมาทันตาเห็นเลย <laughs> รวมกระทั่งหญ้าที่ เราได้ไว้ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> โอ้ สวยงาม อ้าว คุณกาญจนบุญทำอะไรจ๊ะ เดินดูข้างบนไปดูอะไรเอ่ย อ๋อครับผม
เนี่ยมาดูไอ้นี่เนี่ย
โอ
ดอกอันนี้ส้วยดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปอัดแห้งกัน
ฮะ
ดอกอะไรล่ะ เชอรี่ฝรั่งเหรอ
เออแบบ
เชอรี่ป่า
เยอะมากเลยอ่ะ
เออโอเคโอเค
เป็นดงเลย
ครับ มองขึ้นมาตอนบนครับก็จะเห็น แบบนี้ครับ ขอจบคลิปด้วย ภาพ มุมกว้างสวยๆแบบนี้ครับ
ยาขึ้นหมดละ นี่ปลาตองทำแล้ว